ไม่มีสัญญาณ GPS เขายังไปใส่มือนี่ ผมมีสัญญาณ GPS แล้วไปถึงบ่ก่อน อันแล้วบ่ เฮ้ย วันนี้สิพาเมียไปเที่ยววัดหลวงพ่อโสธรจ้า <laughs> นางอยากไปเที่ยวว่างั้น น้องยังเห็นเนาะวันหยุดแบบชิวๆ บนถนนมัน ไปเอาเดินทาง อ่ะแล้วก็มาถึง ทางเข้าวัดหลวงพ่อโสธรแล้วครับ เว่าไทยโดนหลายมันเจ็บกกลิ้น เว่าบ่ชัด รถกระติดติดพี่น้องเอ้ย มากับเมีย เอ้ยนางอาย <laughs> ไอ้ลง YouTube เขานี่นะเธอนางอายกู ถ่ายทางบนเดียว เมียเขาคืออายกล้องวะ มึงรถขนาดกว่า ทียิบเลยวะ รถติดคักพี่น้อง เดี๋ยวประมาณ100-200 เมตรฮอด ติดคัก คนก็สิหลายครั้งเนาะ
ไปอยู่เมืองชน ระวังจะโดนแฟนทิ้ง
กล้องกันว่านิ่ง
คือคำที่เพื่อนท้วงติง ก่อนทิ้งงานเดินจาก
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทางเข้าครับ มีรถโบก รถ คนโบกรถไข่ต้มบ่
ค่าเงิน
คุณอ่ะ
สูงเกินกว่าค่า
ร้านต้มไข่เต็มเลย
คนที่มีเงินมากสั่งเจ้าให้
นึกว่ามันเพิ่นโบกยัง ไอ้เตี้ยเป็นร้านไก่ต้ม <laughs>
รอเงินติปอาชีพรับใช้
อันนี้เพิ่นไปแก้บนบ่วะ
อย่างที่ไม่
แล้วเขาสิคออย่างวะนะ
ใจ ดึงแฟนไปอยู่สิมา
ฮะ
ไปอยู่เมืองชน ระวัง
จะโดนแฟน
ทิ้ง
<laughs> ไก่ฮอนแล้วไก่ฮอนแล้ว
เป็นจริงเจ้าทิ้งที่ตามเงินตรา
ใช่แล้วเราก็มาถึง ลานจอดรถ วัดหลวงพ่อโสธรนะครับ ทั้งไทยทั้งลาวทั้งบ้าน นางฮ้อนมาสั่น มา ฮ้อนนี่ดีวะเนาะ รถก็หลายหลายขาออกคือติดคักแต่ว่า เนาะ ย่างอีก100-200 เมตรครับ พูนเจดีย์เพิ่น ย่างไปเรื่อยๆ คนย่างเขาย่างออกมือพูนเจดีย์ ถึงแล้วครับ พระวิหารเจดีย์ ฮ้อนเด้อ นางฮ้อน <laughs> ไปเอาย่างต่อ
ทุกวันเลยเหรอ
อ๋อเจดีย์ไงเถอะ มาครั้งแรกครับ สำหรับสองผัวเมียมาครั้งแรก เคยมาเที่ยหนึ่ง10 ปีที่แล้วมั้งมากับเพื่อน ย่างกับเบิ้งข้างในกันครับ แล้วเราก็ถึงจุดคัดกรอง เข้ามาข้างในเย็นเดียว <laughs> เมื่อกี้ยังร้อนเลย
แถวเดียวก่อนเนาะเพราะว่าอันนี้มันแคบไม่เหมือนมหาวิหารได้ไม่ต้องเข้าไปเบียดกันด้านในแป๊บเดียวใจเย็นๆนะคะเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปแล้วแป๊บเดียวเองยืนไม่นานแป๊บเดียว เพราะว่าอันนี้มันแคบไม่กว้างเหมือนด้านนู้นเนาะเดี๋ยวเข้าไปเยอะๆมันไปเบียดกันนะจ๊ะ
เราก็ออกมาแล้วครับ ข้างในเขาไม่ถ่ายรูป ตั้งแต่มียุคโควิดเขาไม่ให้ถ่ายรูปเลยครับ คนเยอะมาก ดูข้างหลังสวย
ไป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 
ไปเดินต่อ ถวายสังฆทานไหม ตอนนี้มาแล้วก็จะกลับแล้วกัน
คนก็ไหล
ฮะ
คนก็มาเรื่อย
คนก็มาเรื่อยๆ เสียดายไม่ได้อัดวิดีโอเนาะ แต่คงต้องมาอีกรอบ แล้วเขาที่ออกทางไหน
ๆเอ้า
ครับหลังโควิดเคยมาอีกรอบเนาะ วัดนี้แต่มองงามๆ
เอาถ่ายไป
ไปเบิ่งเจดีย์ดู นี่ครับเจดีย์ เสียดายเพิ่นบ่ให้อัดวิดีโอครับ บ่ให้ถ่ายรูป นางพะนะ <laughs> นางอาย เดี๋ยวคงมีโอกาสได้มาอีกครับ หลังโควิดหรือปีหน้าพุ่นละ วิดีโอนี้ก็ ขอจบส่ำนี้เด้อครับเด้อ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งให้แหน่ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆ จะได้ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปวิดีโอต่อไปครับ ครับสวัสดีครับ